สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านนะคะ และแม่หมอก็ขอสวัสดีนะคะ ในท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่องของเราเป็นครั้งแรกด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พี่คิม 563 Channel ค่ะ และคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการทำนายดวงชะตารายปักษ์นะคะ จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตา ในช่วงครึ่งเดือนแรกปักษ์แรก นับตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 15 กรกฎาคม ปี 2568 ของผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีพิจิก หรือจะเป็นผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายน ไปจนถึงวันที่ 15 ธันวาคม โดยประมาณนะคะ เอาละค่ะสำหรับภาพรวมชีวิตของชาวพิจิกนั้นนะคะ แม่หมอก็จะต้องบอกกับคุณเนาะว่าถ้าหากใครค่ะในตอนนี้ คุณรู้สึกว่าชีวิตมันทั้งหนักทั้งเหนื่อยนะคะ จะมองไปทางไหนก็เจอแต่ทางตัน คุณก็อย่าได้ถอดใจท้อใจนะคะ แม่หมอก็ขอให้คุณจงอดทนประคับประคองกันไปก่อน เนื่องเพราะว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ค่ะชาวพิจิก ในภพมรณะนั้นเนาะก็จะมีทั้งดาวอาทิตย์ และก็ดาวพฤหัสบดีเคลื่อนตัวอยู่นะคะ ดาวสองดวงนี้นะคะ ก็เป็นตัวแทนของการงานการเงินของเจ้าชะตาค่ะ มันก็เลยส่งผลให้ชีวิตของคุณเต็มไปด้วยข้อจำกัดนะคะ จะมีสิ่งติดขัดมีปัญหา อย่างไรก็ตามเนาะเมื่อเข้าสู่ช่วงครึ่งเดือนหลังนะ ชาวพิจิก ดาวอาทิตย์ก็จะย้ายราศี ถึงตอนนั้นถือว่าชีวิตของคุณก็จะเบาสบายผ่อนคลายในเรื่องของการงาน ธุรกิจการค้ามากกว่าในช่วงต้นเดือนนะคะ ส่วนใครที่รู้สึกว่าชีวิตยังดีอยู่ไม่ได้แย่ไม่ได้มีความกดดันอะไร คุณก็อย่าได้ประมาทนะคะ ยังไงพยายามทำบุญสร้างกุศลสะสมไว้นะคะ เผื่อเวลาที่ดวงของเราดี ก็จะได้มั่งมีจะมีโชคดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะสำหรับดวงดาวนะคะ ที่กำลังจะย้ายเข้ามาช่วยหนุนให้ดวงชะตาของชาวพิจิกนะคะในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ทำให้คุณมีความหวังมีกำลังใจมากขึ้นนั้น ก็จะเป็นดาวศุกร์นะคะ ซึ่งก็เป็นดาวตัวแทนของความรักและการเงิน ดาวศุกร์ก็จะย้ายเข้ามาเล็งลัคนาเกิดของคุณ มีมาตรฐานเป็นเกษตราธิบดีถือว่าจะส่งผลที่ดีนะคะทำให้ชาวพิจิกคะ จากนี้ไปคุณจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุน หรือหากคุณกำลังลำบากเดือดร้อนในเรื่องใด ก็จะมีคนเข้ามาช่วยแบ่งเบาภาระปัญหา คนที่มีคู่มีแฟนนะคะก็ถือว่าคนรักคู่ครองจะเป็นที่พึ่งที่พาให้ได้ในช่วงนี้ค่ะหรือก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ชาวพิจิกนะคะจะมีเงินแปลกๆจะมีช่องทางใหม่ๆในการหาเงินเข้ามาบางคนก็มักจะมีโชคลาภจากแดนไกลจากช่องทางออนไลน์บ่อยมากขึ้นส่วนดาวพุธนะคะกับดาวพระเกตุที่โคจรร่วมกันอยู่ในภพสุภะนั้นก็ถือว่าจะเป็นคู่ดาวนะคะที่ช่วยหนุนคุณนะคะในเรื่องของโชคลาภปาฏิหาริย์หากคุณตั้งใจทำในสิ่งที่ดีไม่ทำผิดศีลธรรมผิดกฎหมายก็เป็นเกณฑ์ชะตาที่เทพเทวดาจะมอบโชคมอบโอกาสให้หลายคนนะคะก็มีโอกาสจะได้รับการอุปถัมภ์จากผู้ใหญ่ใจดีนะคะจะมีผู้สนับสนุนคุณอยู่เสมอหรือจะได้เงินได้โชคจากการเดินทางไกลนะคะและถ้าหากในช่วงนี้คุณมีการเจรจาต่อรองในเรื่องใดนะคะก็นับว่าคำพูดของชาวพิจิกจะดูดีจะมีความน่าเชื่อถือหรือว่าชื่อเสียงที่คุณมีอยู่นั้นนะคะจะสามารถเปลี่ยนเป็นเครดิตทางการเงินเข้ามาได้เช่นกันและถ้าหากใครนะคะชาวพิจิกคุณมีโอกาสได้เดินทางไปทำบุญไปไหว้พระขอพรในที่ไกลๆนะคะในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ก็นับว่าคุณมีเกณฑ์จะได้โชคดีติดไม้ติดมือกลับบ้านกันด้วยนะคะส่วนดาวอังคารนะคะดาววาสนาของชาวพิจิกเนาะในครึ่งเดือนแรกนี้จะเคลื่อนตัวอยู่ในเรือนการงานนะคะก็ดีก็แปลว่าเจ้าชะตานั้นจะมีพลังงานจะมีความขยันขันแข็งอยากจะทำเรื่องนั้นเรื่องนี้ให้มันจบๆไปแต่ว่าข้อเสียก็คือนะคะพอดวงดาวของเราเข้าไปอยู่ในราศีธาตุไฟนะคะมันก็จะทำให้คุณมักจะมีเรื่องร้อนอกร้อนใจเพราะการทำงานอยู่บ่อยๆนะคะเช่นบางคนนะคะช่วงนี้ลูกน้องเพื่อนร่วมงานก็จะไม่ให้ความร่วมมือหรือถ้าหากคุณค้าขายทำธุรกิจนะคะก็จะต้องไปเจอกับคนที่เรื่องมากเรื่องเยอะนะคะทำอันนั้นให้ก็จะเอาอันนี้หรือพอเราเอาสิ่งที่เขาอยากได้ไปให้นะคะแต่ลูกค้าก็จะบ่ายเบี่ยงนะคะชอบเปลี่ยนประเด็นไปเรื่อยอะไรแบบนี้นะคะ ดวงการงานดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนการงานของคุณเคลื่อนตัวอยู่ในภพมรณะค่ะก็เลยส่งผลทำให้ชาวพิจิกโดยส่วนใหญ่ระยะนี้คุณจะไม่มีความสุขกับงานที่ต้องทนทำในแต่ละวันนะคะบางคนก็ตกอยู่ในสภาวะของความท้อแท้เบื่อหน่ายหลายคนที่แย่หน่อยหนักหน่อยก็อาจจะต้องตกงานแบบกระทันหันหรือใครที่กำลังอยากจะย้ายงานเปลี่ยนงานใดๆนะคะก็เป็นช่วงเวลาที่เงียบเหงานะคะไม่มีสัญญาณตอบรับกลับมา คนค้า คนขาย คนทำธุรกิจ ก็ถือว่าจะเป็นช่วงที่มีความซบเซานะคะเอาล่ะยังไงครึ่งเดือนแรกนี้เจ้าชะตาก็จะต้องฝืนต้องสู้กับอารมณ์ความรู้สึกแย่ๆในช่วงนี้ไปให้ได้ เพราะอีกไม่นานค่ะอีกนิดเดียวเท่านั้น ดวงการงานของคุณก็จะกลับมาพลิกฟื้นได้อีกครั้ง หลัง 17 กรกฎาคมเป็นต้นไปในที่สุดดาวการงานของคุณจะโคจรหลุดพ้นออกจากตำแหน่งมรณะและก็จะส่งผลทำให้ในช่วงครึ่งเดือนหลังไปแล้วชะตาชีวิตของชาวพิจิกจะกลับมาคึกคักจะมีงานเข้ามาเยอะมากขึ้นจะค้าขายดีมากขึ้นกันในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ ดวงการเงินนอกจากดาวการงานของชาวพิจิกจะโคจรเป็นมรณะแล้วดาวพฤหัสบดีดาวการเงินของคุณก็โคจรเป็นมรณะอีกเช่นกันเอาล่ะก็ต้องยอมรับเลยนะคะว่าเงินทองรายได้ของคุณในช่วงนี้มันจะมีรายจ่ายมากกว่ารายรับนะคะเรียกว่ามีเกณฑ์ที่คุณจะต้องเสียเงินจ่ายเงินอยู่ตลอดเวลาบางคนก็รู้สึกเหนื่อยหนักหนากับการที่ต้องไปหาเงินใช้หนี้ใช้สินนะคะแต่ชาวพิจิกคะคุณยังเป็นราศีที่โชคดีมากๆเลยเนาะเพราะว่าในวันที่2กรกฎาคมเป็นต้นไป ดาวศุกร์ก็จะย้ายเข้ามาเล็งลัคนาเกิดตรงนี้นี่แหละค่ะจะเข้ามาช่วยหนุนทำให้การเงินของคุณจะมีสภาพคล่องที่ดีขึ้นนะคะจะมีโชคดีจะมีลาภลอยนะคะทำให้เจ้าชะตานั้นจะไม่ลำบากขัดสนเหมือนกับในช่วงปลายเดือนมิถุนายนนะคะนอกจากดาวศุกร์แล้วค่ะดาวพุธดาวเจ้าเรือนลาภะก็จะโคจรหนุนคุณอยู่ในราศีกรกฎเอาล่ะสำหรับใครนะคะที่คุณเชื่อในเรื่องของเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆก็จะต้องลองไปขอพรขอโชคขอลาภจากสิ่งที่คุณเคารพนับถือนะคะถือว่ามีโอกาสที่คุณนั้นจะได้ลาภผลจากเทวดาภาพรวมดวงการเงินของชาวพิจิกในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ก็ถือว่าจะมีรายได้หลั่งไหลเข้ามาให้ชาวพิจิกจะได้จับจ่ายใช้สอยมากขึ้นนะคะ ดวงความรักก็สำหรับดวงความรักของชาวพิจิกนะคะในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ก็นับว่าน่าจะคลี่คลายจากสถานการณ์ของความอึดอัดใจคลี่คลายจากการที่ไปทะเลาะเบาะแว้งกันมาในช่วงก่อนหน้านี้แล้วค่ะเพราะว่าดาวศุกร์นั้นนะคะกำลังจะย้ายออกจากตำแหน่งอริในวันที่2กรกฎาคมนะคะก็ถือว่าจะเป็นช่วงเวลาที่จะได้พูดคุยจะได้ปรับความเข้าใจกันมากขึ้นใครที่ยังโสดนะคะเมื่อดาวศุกร์ย้ายมาเล็งลัคนานั้นก็จะช่วยเสริมนะคะในเรื่องของเสน่ห์ความน่ารักในตัวของคุณที่จะมีมากขึ้นเรียกว่าช่วงนี้มีโอกาสจะได้เจอคนถูกใจนะคะอาจจะเป็นคนทางไกล หรือจะได้พบเจอกันผ่านช่องทางออนไลน์ก็ได้ส่วนคนที่มีคู่มีแฟนนะคะถือว่าช่วงนี้คนรักก็จะคอยดูแลใส่ใจจะช่วยเหลือ support ในเรื่องที่คุณกำลังลำบากเดือดร้อนนะคะแต่ตัวของคุณนะชาวพิจิกก็จะต้องกล้าพูดกล้าบอกเขาด้วยนะคะไม่ใช่ว่าพอมีปัญหาอะไรก็จะเก็บไว้กับตัวเพียงคนเดียวนะคะ ดวงสุขภาพก็ต้องบอกเลยค่ะชาวพิจิกช่วงนี้คุณมีเกณฑ์จะป่วยทั้งกายจะป่วยทั้งใจนะคะและถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้ป่วยนะคะแต่เพราะปัญหาหลายอย่างที่คุณต้องเจอมาตลอดเนาะในช่วงก่อนหน้านี้มันก็จะทำให้คุณรู้สึกเบื่อหน่ายรู้สึกอยากจะหลุดพ้นไปจาก บรรยากาศสิ่งแวดล้อมเดิมๆและช่วงนี้แม่หมอแนะนำว่าให้คุณนั้นจะต้องประคองจิตใจของตัวเองนะคะและถ้ามีเวลาก็ไปทำบุญนะคะไปบริจาคโลงศพไปไถ่ชีวิตสัตว์ใหญ่ก็จะช่วยทำให้ความเครียดความกดดันหรือว่าเคราะห์กรรมที่เรามีอยู่นั้นจะลดลงไปบ้างนะคะหรือถ้าหากคุณอดทนนะคะจนสามารถผ่านช่วงกลางเดือนกรกฎาคมนี้ไปได้ชีวิตของคุณก็จะกลับมาสว่างไสวจะสามารถมองเห็นเป้าหมายที่ชัดเจนได้อีกครั้งนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนกรกฎาคม ปี 2568 นะคะเอาล่ะใครที่ชอบคลิปนี้นะคะแม่หมอรบกวนช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอและก็ทีมงานด้วยนะคะหรือถ้าหากท่านใดนะคะที่คุณใจดีกว่านั้นก็สามารถที่จะช่วยสนับสนุนช่องของเรานะคะด้วยการกด Donate Super Thanks หรือว่าจะเขียนคอมเมนต์ทักทายแม่หมอใต้คลิปนี้ก็ยิ่งจะดีมากๆเลยนะคะยังไงแม่หมอก็ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังช่อง PKIM 563 Channel ด้วยค่ะก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ